สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ เอาละเมื่อทักษิณกำลังมีอำนาจมาก เพราะมีตัวประกันก็คือเรื่องผลประโยชน์ทางพลังงานใหม่ ที่เป็นที่มาของการดีลที่สามารถทำให้ทักษิณกลับบ้านได้ ส่วนเรื่องผลประโยชน์ต่างๆของสองฝ่ายนั้น ประชาชนจะคอยเฝ้าและตรวจสอบดูกันไปเรื่อยๆ ส่วนเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตยังไงก็ต้องมีปัญหาที่ต้องแก้ไขได้ยากอยู่แล้วสำหรับพรรคเพื่อไทย และสุ่มเสี่ยงมากที่จะผิดกฎหมายของระเบียบวินัยการคลัง ต่อความผิดที่ใช้เงินภาษีของประชาชนมาสร้างผลประโยชน์หาเสียงให้พรรค รูปแบบของการออกนโยบายแอบแฝงเพื่อผลประโยชน์ของพรรคและกลุ่มทุนเจ้าสัวจีน สรุปให้ฟังสั้นๆง่ายๆว่า เมื่อรัฐเปิดไฟเขียวให้มีตัวเลขของเงินเข้าสู่ระบบและประชาชนเริ่มนำไปใช้ แต่เงินไม่มีอยู่ในระบบจริง แต่รัฐจะใช้การกู้เงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อนำเงินกู้มาชดใช้แทนเงินที่ไม่มีในระบบ แต่ถูกนำออกไปให้ประชาชนได้ใช้กันแล้ว นั่นก็เท่ากับว่า นายกรัฐมนตรีเศรษฐากับรัฐมนตรีการคลัง จะถูกดำเนินคดีทางอาญาในทันทีในข้อหาทำผิดกฎหมายต่อระเบียบการคลังอย่างเปิดเผย และไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงตามที่นายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้คำมั่นในสภา ส่วนคณะรัฐมนตรีร่วมที่มาจากหลายพรรคการเมือง หากยังดึงดันยกมือให้นโยบายนี้ผ่านในสภา ก็จะถูกดำเนินคดีทางอาญาทั้งหมด ในความผิดรู้เห็นเป็นใจในความผิดทางวินัยการคลัง อันนี้เชื่อว่ามีทีมงานฝ่ายกฎหมายทางอาญาเขากำลังรอคอยเหยื่อติดกับดักอยู่แล้ว เพราะมองยังไงนโยบายนี้ก็ผิดกฎหมายชัดเจน เข้าใจได้ว่าในตอนแรกการออกแคมเปญนโยบายนี้ออกมา คือมันดีมากที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริง แต่พอมีเรื่องของทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้อง และดันทะลึ่งมี connection กับกลุ่มเจ้าสัวจีน สองสาม ตระกูล ที่ยินดีบริจาคทรัพย์ลงทุนให้ก่อน เพราะการที่ทักษิณจะกลับเข้ามาประเทศได้ง่ายๆ แถมยังถูกลดโทษลงแบบฮวบฮาบ ชนิดที่ทำให้ระบบของกระทรวงยุติธรรมของประเทศไทยมีศักดิ์ศรีเทียบเท่าได้แค่รถดูดซ่วมคันหนึ่งเท่านั้น และทำให้แพทย์หมอในโรงพยาบาลตำรวจกลายเป็นคนไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีเกียรติ และทำให้วงการแพทย์เสื่อมต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย อันนี้คนในชาติเขาคงรู้กันหมดแล้ว พอมีเรื่องของทักษิณกับเงื่อนไขได้กลับบ้าน และไม่ต้องรับโทษอะไรเลย แน่นอนว่าดีลนี้ทักษิณต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก แต่ทักษิณจะจ่ายให้กับกลุ่มใดบ้างนั้น คนไทยเกือบทั้งประเทศเขาก็รู้กันหมด แต่คอยเฝ้าดูอย่างเงียบๆว่าดีลนี้มันจะจบลงแบบไหน ประเด็นนี้แหละที่ทักษิณย่อมรู้ดีและมีหรือที่คนอย่างทักษิณจะยอมโง่ ให้ตนเองต้องมาควักกระเป๋าเงินของตนเองมาจ่าย ให้กลุ่มอำนาจพวกนี้กันแบบง่ายๆ มันเลยจำเป็นต้องมีความพยายามทุกวิถีทาง ที่จะผลักดันนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตให้ผ่านให้ได้ และมันจึงไม่มีทางที่จะล้มเลิกลงได้ เพราะหมายถึงเงินภาษีของประชาชนจำนวนมหาศาล จะต้องถูกนำไปแบ่งจ่ายทดแทนทุกกลุ่มอำนาจ เป็นค่าตอบแทนที่นำทักษิณกลับบ้าน และทักษิณก็ไม่จำเป็นต้องควักกระเป๋าเงินตนเองจ่าย แม้แต่สตางค์แดงเดียว นี่คือเหตุผลว่าทำไมนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตมันถึงได้เพี้ยนไป และเต็มไปด้วยเงื่อนไขมากมาย และสุดท้ายแทนที่จะส่งตรงให้ประชาชนได้ใช้เงินแบบอิสระ แต่ต้องมาเปลี่ยนแผนกลางคัน กลายเป็นบีบบังคับให้ประชาชนไปซื้อของกลุ่มทุนเจ้าสัวแทน เงินกำไรจากการขายสินค้าหักต้นทุนแล้วบวกเงินภาษีของประชาชน มันจึงไม่ใช่แค่ สี่จุดห้า แสนล้านบาท แต่มันคือ สี่จุดห้า แสนล้านบาท บวก ห้าหมื่น ล้านบาท ที่จะไปใส่ลงงบประมาณปีหน้า บวกกำไรของสินค้าที่ขายได้ ซึ่งรวมๆแล้วมีมูลค่านับเกือบแตะ เก้าแสนล้านบาท ที่เป็นค่าตัวที่ดิวทักษิณกลับบ้าน ผมก็หวังแค่ว่าพรรคร่วมรัฐบาล อย่ามัวแต่สมน้ำหน้าพรรคเพื่อไทย ที่กำลังเดินหมากมาถึงทางตัน แต่ละเลยที่จะปกป้องเงินภาษีของประชาชนจำนวนมากด้วย เพราะการจะดึงเกมแล้วกำจัดอำนาจทักษิณนั้นไม่ยากเย็นอะไรเลย แค่โครงการดิจิตอลวอลเล็ตไม่ผ่านความเห็นชอบในสภา แค่นี้พรรคเพื่อไทยกับนายทักษิณก็ตายแล้ว แต่ถ้าไม่มีใครกล้าจัดการกับทักษิณได้จริง ก็แสดงว่าย่อมเกี่ยวข้องเรื่องผลประโยชน์ของพลังงานใหม่ ก็แค่นั้น แต่คนที่ต้องมารับกรรมหนักแทนทักษิณก็คือประชาชน ระวังเวรกรรมตามสนองกันนะ ยิ่งการเวลาเดินทางมาถึงกึ่งพุทธกาลแล้ว กรรมเนี่ยมันจะออกผลให้เห็นเร็วและรุนแรงหนักมาก ต่อให้มีชินแสหรือหมอผีหมอดูแก้กรรม ที่เก่งกาจแค่ไหน ก็ไม่สามารถแก้ไขกรรมอะไรได้แล้ว มาพูดถึงสิ่งสำคัญที่สุดของประเทศชาติกันดีกว่า ผมแนะนำให้ทักษิณควรสั่งให้นายเศรษฐารีบไปเอาประเทศชาติลาออกจากกลุ่มบริกโดยเร็วที่สุด เพราะการที่แอบเอาประเทศชาติไปเข้ารวมกับกลุ่มที่สร้างความขัดแย้งกันมากกว่าจะเป็นกลุ่มการค้า และแสดงเจตนาให้โลกเห็นว่า พวกคุณมันสามหาวมากที่บังอาจนำพาประเทศชาติไปยืนอยู่เคียงข้างจีนอย่างเปิดเผย โดยที่ไม่เคยนำเรื่องนี้เข้าสภา และไม่เคยคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ โดยกระทำแบบลุแก่อำนาจ ไม่เห็นหัวของประชาชนเลย และควรที่จะมุ่งเข้าร่วมกลุ่มที่มีการค้าอย่างอิสระต่อกัน อย่าง จี ยี่สิบ ที่มีทั้งประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตย กับประเทศที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ ที่มุ่งเน้นการค้าขายอย่างเดียว และไม่มีนโยบายเข้าไปสู่กลุ่มที่สร้างความขัดแย้งกัน นายทักษิณกับนายเศรษฐานี่โคตรบังอาจมาก ที่หลงคิดว่าประเทศชาติเป็นโคตรเหง้าของวงตระกูลตนเองคนเดียว และการเอาประเทศไทยไปเป็นลูกสมุนของจีนอย่างเปิดเผย มันก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรในเรื่องของพลังงานใหม่เลย นอกเสียจากการนำประเทศไทยไปเลียตูดประเทศจีน ก็แค่หวังผลประโยชน์เรื่องพลังงานทับซ้อนกับเขมรก็เท่านั้น ที่รวมหัวกันกับสื่อเสี่ยมที่สนับสนุนจีนกับรัสเซียแบบออกหน้าออกตา ถ้าคิดจะวางตัวเป็นกลางก็ต้องล้มเลิกซื้อเรือดำน้ำลงเสีย แล้วเปลี่ยนมาเป็นเรือฟริเกตที่สามารถปรับปรุงและเสริมเขี้ยวเล็บแทน แต่ถ้ายังดึงดันที่จะซื้อเรือดำน้ำก็เท่ากับว่า รัฐบาลนายเศรษฐานั้นต้องการประกาศให้โลกรู้ว่า ประเทศไทยยืนอยู่เคียงข้างคอมมิวนิสต์จีน และประกาศตนเป็นศัตรูกับชาติตะวันตก เพราะเรือดำน้ำเขามีไว้ใช้สำหรับการบุกรุกประเทศอื่นๆเขา ไม่ได้มีเอาไว้ลอยคอในอ่าวไทย หรือในทะเลอันดามันแคบๆ มันต้องลอยข้ามทวีปโน่น ประเทศชาติควรมีเรือรบที่ผลิตเองในประเทศ และเป็นเรือคู่แฝดสามตามภาพที่ผมเอามาลง ที่สามารถแยกตัวกันหรือมารวมตัวกันเป็นอิสระได้ โดยตรงกลางมีเรือบรรทุกเครื่องบินรบขนาดเล็กที่ประกบไปคู่กับเรือฟริเกต ที่ใช้ประจำการให้ครบทั้งสี่จุดของน่านน้ำไทยไว้ป้องกันประเทศ และกองทัพเรือควรต้องมีเรือฟริเกตที่ทันสมัยอย่างน้อย ยี่สิบสอง ลำ เข้ามาทดแทนเรือดำน้ำที่ไม่มีความจำเป็นและมีราคาแพงและใช้ประโยชน์ได้น้อย และล่าสุดยูเครนก็ทำลายเรือดำน้ำของรัสเซียได้แบบง่ายดาย ซึ่งเป็นเรือดำน้ำคุณภาพพอๆกันกับที่จีนจะผลิตให้ไทย แถมเรือดำน้ำของเมียนมาที่ได้มานั้น ป่านนี้ก็คงโดนตะไคร่น้ำจับจนทำงานไม่ได้แล้ว เห็นกลุ่มชาติพันธุ์กำลังรุกเข้ามาจวนจะถึงเมืองหลวงกันอยู่แล้ว ไม่เห็นแสนยานุภาพของเรือดำน้ำของเมียนมาถูกนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้เลย ก็เพราะว่า ภูมิประเทศของเอเชียอาคเนย์เต็มไปด้วยภูเขาและทะเลน้ำตื้น เรือดำน้ำมันจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้ แนะนำให้ประเทศชาติวางตัวเป็นกลาง และควรเร่งเสริมทัพให้เป็นประเทศที่สามารถปกครองตนเองได้ เหมือนญี่ปุ่นที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีทางทหารที่ทันสมัย ที่แม้แต่จีนยังไม่กล้าต่อแย่เลย เพราะเราควรรู้ว่าการเป็นชาติที่วางตัวเป็นกลางที่เข้มแข็งได้นั้น ต้องไม่มีชาติที่เป็นพันธมิตรอยู่เลย เพราะเราไม่เอ็นเอียงเข้าฝั่งใด และเราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่า ทุกฝ่ายเขาก็ไม่ช่วยเหลือประเทศเราเช่นเดียวกัน เพราะไม่ได้ผลประโยชน์จากเรา ดังนั้นเราก็ควรเร่งรีบเสริมทัพให้เข้มแข็งทุกด้าน และต้องพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารกับประเทศที่เขาพัฒนาแล้วควบคู่กันไปด้วยเช่นกัน ไม่ใช่ไปมัวแต่เชื่อแต่ช่องข่าวเสี้ยมห่วยๆ ที่กระดีกระดาเห็นรัสเซียบุกโจมตียูเครน ดีใจและมีความหวังเห็นประเทศอาหรับรวมหัวกันบุกโจมตีอิสราเอล ช่องข่าวกากๆที่ขายจิตวิญญาณให้จีนและสนับสนุนการเห็นประเทศไทยยอมก้มหัวให้กับประเทศจีน และอยากเห็นประเทศชาติเปลี่ยนไปเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ แต่ปากหวานว่ารักสถาบันและประชาธิปไตย แต่พฤติกรรมกลับเลวร้ายที่ไปสนับสนุนประเทศคอมมิวนิสต์ให้ก่อสงครามล้างเผ่าพันธุ์ประเทศที่เขาปกครองในระบอบประชาธิปไตย เอานายเศรษฐากับทักษิณและช่องข่าวเสี้ยมออกไปจากแผ่นดินสยามประเทศ ประเทศชาติของเราคงน่าอยู่กว่านี้เยอะ มันคิดได้ยังไงที่เอาประเทศชาติของคนกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนไปแอบเข้ากลุ่มบริกส์โดยไม่ผ่านสภาความเห็นชอบอะไรเลย อยากทำอะไรก็ได้ตามใจของตัวเอง เหมือนเห็นประเทศชาติเป็นแค่โครงการหมู่บ้านของตนเสียงั้น เวรกรรมของประเทศไทยจริงๆ ที่ได้ผู้นำแบบจับสลากมา เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ